ความรู้เบื้องต้นสำหรับการฝึกพิมพ์ดีด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ข้อควรปฏิบัติในการฝึกพิมพ์ดีด หนึ่ง ควรจัดท่านั่งให้อยู่ในท่าที่สบาย สอง ควรวางนิ้วมือให้ตรงกับแป้นหลักแต่ละตัวให้ถูกต้อง สาม การพิมพ์สัมผัส ตาควรมองที่แบบพิมพ์หรือเอกสาร ไม่ควรมองที่นิ้วมือหรือแป้นพิมพ์ สี่ เมื่อเริ่มฝึกพิมพ์ครั้งแรก ไม่ควรรีบร้อน แต่ควรเน้นความถูกต้องของตัวอักษรเป็นส่วนใหญ่ ห้า กำหนดเวลาและจำนวนของเอกสารที่จะพิมพ์ให้เหมาะสม หก เมื่อพิมพ์จนเกิดความชำนาญแล้ว จึงค่อยปรับเวลาในการพิมพ์ให้เร็วขึ้น เจ็ด ตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องก่อนที่จะนำออกจากเครื่องพิมพ์ดีดหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ การสร้างทักษะที่ดีในการพิมพ์ดีด หนึ่ง ศึกษารายละเอียดและวิธีการใช้เครื่องพิมพ์ดีดหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะใช้พิมพ์งาน สอง ควรมีสมาธิในการพิมพ์งานแต่ละครั้ง สาม วางนิ้วมือแต่ละนิ้วให้ถูกต้องบนแป้นเย้าเสมอ สี่ นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย ไม่เกร็ง การวางนิ้วมือบนแป้นพิมพ์หรือแป้นเย้านะคะนักเรียน ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้เป็นนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยของมือซ้ายและมือขวานะคะ ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยเราจะใช้ในการกดตัวแป้นพิมพ์เว้นวรรคเท่านั้นนะคะ เราจะใช้เป็นนิ้วชี้กลางนางก้อยในการพิมพ์ตัวอักษรต่างๆค่ะ ถ้านั่งเรียนนั่งทำงานที่ถูกต้อง ควรที่จะต้องนั่งหลังตรง หลังแนบชิดกับพนักพิงและเบาะรองนั่ง สายตานะคะให้อยู่ในระดับเดียวกับจอภาพ แล้วก็วางเท้าให้ราบไปกับพื้นค่ะ จะได้ไม่ปวดเมื่อยเวลานั่งทำงานหรือนั่งเรียนนะคะ ห้า เมื่อพิมพ์งานให้เคลื่อนนิ้วมือไปยังแป้นอักษรต่างๆ ไม่ต้องเคลื่อนข้อมือหรือแขนตามไปด้วย หก ตามองที่เอกสารหรือแบบพิมพ์เท่านั้น เจ็ด ฝึกพิมพ์ให้ได้จังหวะสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โปรแกรมสำหรับการฝึกพิมพ์ โปรแกรมนี้นะคะ ชื่อว่าโปรแกรม Typing Master หรือโปรแกรมฝึกหัดพิมพ์ดีด ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมแบบออฟไลน์ ถ้านักเรียนได้มาที่โรงเรียนนะคะ ก็จะได้ใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน แล้วก็ใช้โปรแกรมนี้ในการฝึกพิมพ์เนาะ การฝึกพิมพ์เนี่ยก็จะมีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อฝึกพิมพ์ได้คล่องแล้วก็จะมีเป็นแบบฝึกหัดแล้วก็เกมให้เล่นด้วยนะคะสำหรับโปรแกรมนี้ นี่นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรมนะคะ เปิดมาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ มีแบบฝึกหัด แบบทดสอบ มีเกมนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องทำการฝึกพิมพ์ก่อนเนาะ เราก็จะเข้าไปที่แบบฝึกหัดก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อคลิกที่แบบฝึกหัดแล้วนะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเป็นภาษาไทยก่อนเนาะ ค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ ก็จะมีแบบฝึกพิมพ์ดีดภาษาไทยนะคะ มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเลยนะคะ เราก็ไปวันที่หนึ่งก่อนนะคะ ในแบบทดสอบวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบบทนะคะ ตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดห้า เลยนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างวันนี้นะคะ ครูให้ดู สี่จุดหนึ่ง ก่อนนะคะ ฝึกพิมพ์อักษรใหม่ ฟหกด นะคะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้างบนก็จะมีบอกจำนวนดีดนะคะ ก็คือเราพิมพ์ไปกี่คำ ผิดไปกี่คำ ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ เวลาจะเริ่มจับตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มพิมพ์ตัวแรกนะคะ อ่ะมาดูนะคะ ที่นิ้วมือนะ นักเรียนดูนะคะว่ามือเนี่ยกำลัง คลิกอยู่ตรงที่ตัว for fun ใช่ไหมคะ นักเรียนต้องดูว่าแป้นพิมพ์เนี่ยเขาให้พิมพ์ที่ตรงไหน เราก็ต้องใช้มือใช้นิ้วนั้นนะคะ พิมพ์ตาม ค่ะเราก็จะเริ่มพิมพ์ตามที่ตัวแป้นพิมพ์สั่งนะคะ เราก็ใช้นิ้วก้อยกด for fun นะคะ ดูว่าเขาให้พิมพ์ตัวอะไรใช่ไหมอ่ะเมื่อ for fun พิมพ์เสร็จแล้วตัวถัดมาก็จะเป็นหอหีบนะคะ for หออ่ะเห็นไหมคะว่า นิ้วนางเนี่ยกำลังคลิกลงไปที่หอหีบอ่าเราก็จะคลิกตามนะคะ เราก็จะคลิกโดยการคลิกที่แป้นพิมพ์ของเราตามนั่นเองนะคะ ค่ะเราก็พิมพ์ไปเลยนะคะหอหอหอตัวถัดมาก็จะใช้เป็นนิ้วกลางนะคะ พิมพ์กอไก่กกก อ่าเสร็จแล้วนิ้วชี้นะคะ เป็นดอดอดอ อ่าแล้วเขาก็จะให้เราพิมพ์วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เป็นการฝึกพิมพ์ อ่าพอมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่านิ้วโป้งให้เราเนี่ยกดเว้นวรรคนะคะ เว้นวรรคเพื่อจะเริ่มตัว for fun ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะเราก็ใช้นิ้วโป้ง เคาะที่เว้นวรรคนะคะ แล้วก็พิมพ์ต่อเหมือนเดิมโดยใช้นิ้ว ก้อยนางกลางชี้นะคะ เป็น for หอกอดอ อ่ะ ในโปรแกรมก็จะให้เราพิมพ์ไปจนเสร็จนะคะ อ่านี่จะพิมพ์เร็วขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้ให้นักเรียนดูคร่าวๆไปก่อนเนาะ อ่า อ่าทีนี้เมื่อเราพิมพ์ครบทุกตัวแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาว่าจบแบบฝึกหัดก็ให้เรากดโอเคเลยอ่าก็จะมีการสรุปผลการฝึกนะคะ เวลาที่ใช้ไปอ่าความเร็วขั้นต้นความเร็วสุทธิเท่าไหร่ ความถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะดูได้ที่หน้าสรุปผลตรงนี้เลย อ่าทีนี้มาดูตรง ตัวเลือกแบบทดสอบกันบ้างนะคะ ก็จะมีแบบทดสอบเสริมความชำนาญนะคะ แล้วก็มีแบบเสริมทักษะ สอง นาที สาม นาที สี่ นาที ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสริมความชำนาญกันก่อนนะคะ พอเข้ามาแล้วก็จะมีเป็นประโยคให้เราฝึกพิมพ์นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูพิมพ์ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ นักเรียนจะสังเกตว่าตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ยคือเราพิมพ์ถูกต้อง แต่ถ้ามันขึ้นตัวหนังสือสีส้มแสดงว่าเราพิมพ์ผิดนะคะ ตัวแบบฝึกหัดจะไม่ให้เราลบนะ เมื่อเราพิมพ์ผิดก็สามารถพิมพ์ต่อไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะสรุปให้ว่าเราพิมพ์ถูกต้องไปเท่าไหร่นะคะ ได้ความเร็วเท่าไหร่ใช้เวลาไปเท่าไหร่เนาะ อ่า ก็จะพิมพ์จนเสร็จนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ อ่า ทีนี้มาดูเมนูเกมกันบ้างนะคะ เกมก็จะมีเกมปั๊มลูกโป่ง เกม ห้า วินาที เกมเสือปืนไวนะคะ มีให้เราเลือกเล่น สาม เกมเนาะ เดี๋ยววันนี้จะลองเล่นเป็นเกมเสือปืนไวดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเลือกเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อ่ะ กดโอเค ก็จะมีคำภาษาอังกฤษนะคะ ขึ้นมาให้เราพิมพ์เนาะ ถ้าเราพิมพ์ไวเราก็จะสามารถยิงคนนี้ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพิมพ์ผิดนะ มันก็จะเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆเลย อ่า พิมพ์ไปให้ไวนะคะ นี่เป็นการฝึก ฝึกพิมพ์ไปด้วยนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ในโปรแกรมฝึกพิมพ์ดีดคล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีโปรแกรมอีกสองโปรแกรมมาให้ดูกันเนาะ สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เรียกว่าโปรแกรม Notepad เนาะ จะมีอยู่ในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของนักเรียนเลยนะคะ ตัวนี้ติดมากับเครื่องเลย ไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่นะคะ ถ้าอยู่ในโทรศัพท์หรือ iPad Tablet นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมแอปพลิเคชัน Note นะคะ แอปนี้โปรแกรมนี้ก็จะใช้ในการฝึกพิมพ์นะคะ ฝึกพิมพ์ได้หรือว่าสามารถโน้ตไว้นะว่าเราจะทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ฝึกพิมพ์ เราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อย Copy ไปไว้ในโปรแกรมอื่นได้นะคะ อย่างเช่นพิมพ์ใน Notepad เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ Copy มาไว้ในโปรแกรม Microsoft Word ได้เลยนะคะ โปรแกรม Microsoft Word ก็ใช้ในการพิมพ์งานจัดหน้าเอกสารแทรกรูปภาพต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็สั่งพิมพ์ออกมาเป็นในรูปแบบของกระดาษนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โปรแกรมเบื้องต้นที่เราจะใช้ในการฝึกพิมพ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณครูจะมาสอนอีกทีนึงเนาะ จะได้เห็นภาพกันชัดๆว่าเราจะใช้งานกันยังไงนะคะ สัปดาห์นี้เราไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ